สำนักข่าว Fresh News รายงานว่าฮุน มาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชากล่าวถึงประเด็นความขัดแย้งเรื่องพรมแดนกับไทยบอกว่าพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดปราสาทตาควายและบริเวณสามเหลี่ยมมรกตล้วนเป็นพื้นที่พิพาทที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขและกัมพูชาได้ยื่นเรื่องนี้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งความพยายามใดๆที่จะปิดกั้นไม่ให้พลเมืองกัมพูชาเข้าถึงพื้นที่เหล่านี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ล้ำเส้นและจะต้องได้รับผลตามมา นายกรัฐมนตรีกัมพูชาระบุว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกำหนดเขตแดนและตีความแผนที่1:50,000 เพียงฝ่ายเดียวของไทยซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ โดยกัมพูชายังคงยึดมั่นใน MOU 2543 รวมถึงสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสคริสตศักราช 1893 และ 1907 พร้อมทั้งยืนยันว่าแผนที่ที่จะต้องปรับให้ถูกต้องตามมาตราส่วน 1:200,000 ตามที่เคยตกลงกันไว้ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีกัมพูชายังระบุด้วยค่ะว่ากัมพูชายังคงรอคอยจะหารือกับผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจของฝ่ายไทยเพื่อเปิดจุดผ่านแดนอีกครั้งและทำให้สถานการณ์ชายแดนกลับเข้าสู่ภาวะปกติพร้อมทั้งยืนยันว่าหากไทยเริ่มเปิดจุดผ่านแดนเหมือนเดิมกัมพูชาก็พร้อมจะกลับมาเปิดด่านภายใน5ชั่วโมงเช่นกัน ขณะที่สำนักข่าวเดอะพนมเปญโพสต์ค่ะรายงานว่าผู้แทนคณะทนายความที่จะต่อสู้คดีพิพาท4จุดในศาลยุติธรรมระหว่างประเทศจะเดินทางถึงกรุงพนมเปญในวันนี้เพื่อหารือเกี่ยวกับการยื่นฟ้องคดีดังกล่าวด้วยค่ะ